สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับกับ Puffin House Review นะครับผม วันนี้เนี่ยผมอยู่กับเป้ตัวใหม่ของ Topo Design นะครับผมตัวนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า Mountain Pack นะครับผม สีสันสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับผมมาดูที่โครงหลังกันก่อนดีกว่านะครับ ตัว Mountain Pack เนี่ยจะมาพร้อมกับสายสะพายที่ค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีซ็อกเก็ตเอาไว้ติดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะครับผม ตัวหลังเนี่ยเป็นฟองน้ำขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมกับ belt ขนาดเล็ก ตัว belt เนี่ยสามารถปลดออกได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการใส่ตัว belt ไว้นะครับ ก็สามารถถอดออกได้นะครับ เพราะเราอาจจะรู้สึกเกะกะเวลาใช้ในเมืองนะครับผมด้านข้างของทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นที่ใส่ขวดน้ำขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับผม โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองแล้วว่ามันลึกและใหญ่มาก สามารถเก็บขาตั้งกล้องได้นะครับผม แล้วก็สามารถใช้สายด้านข้างตรงนี้รัดแล้วก็ดึงตัวขาตั้งกล้องไว้ได้นะครับ ด้านบนของตัวหมวกกระเป๋าเนี่ยจะมีรางซิปอยู่หนึ่งรางนะครับ เป็นซิปกันน้ำด้วยนะครับ ค่อนข้างพรีเมียมเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นช่องใส่ของซึ่งกินพื้นที่ตัวหัวหมวกตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ และแน่นอนว่าข้างในเนี่ยก็ยังมีที่เกี่ยวพวงกุญแจอยู่ด้วยนะครับ ตามสไตล์กระเป๋า backpack ทั่วไปนะครับผม ด้านหน้าของตัว Mountain Pack นะครับจะมีรางซิปที่เป็นซิปกันน้ำนะครับอยู่สองรางนะครับ ซึ่งพอเปิดมานะครับ ข้างในก็จะมีรางซิปอีกสองรางนะครับรางนึงเนี่ยเป็นรางตะข่ายนะครับ ส่วนอีกรางนึงเนี่ยเป็นรางที่เป็นตัวผ้าแบบนี้นะครับ ก็มีช่องเก็บของข้างในแยกเข้าไปอีกสองอันนั่นเองนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยเมื่อเปิดเนี่ยครับจะ access เข้าถึงตัวกระเป๋าด้านในเลยนะครับ ก็คือถ้าเราไม่อยากเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถเปิดซิปตรงนี้แล้วหยิบของด้านในได้เลยนั่นเองนะครับผมด้านล่างตรงนี้เนี่ยเป็นสายรัดนะครับ ซึ่งสามารถเกี่ยวสัมภาระได้พวกเต็นท์แผ่นรองนอนได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นที่สำหรับเอาไว้เกี่ยวของเพิ่มเติมในแนวนอนนะครับ ด้านข้างตรงนี้ยังมีเชือกที่เป็นร่องเอาไว้สำหรับผูกกับไม้ trekking ก็ได้ อันนี้เนี่ยเขาจะไม่มีตัวยางยืดให้นะครับ แต่ว่าเราสามารถเอาเชือกเนี่ยมาผูกกับไม้ trekking ตรงนี้ได้ เสียบไปได้นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ด้านหน้านะครับเป็น buckle ที่เอาไว้เปิดนะครับ เวลาเราเปิดแล้วก็ปลด buckle ออกนะครับ ข้างบนหัวก็จะเป็นทรงถุงนะครับผมก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นช่องโล่งยาวลงไปทั้งอันเลยนะครับ มีช่องใส่ถุงน้ำอยู่ ซึ่งสามารถเอาไปทะลุกับอีกฝั่งหนึ่งเพื่อพาดกับสายสะพายเราได้ด้วยนั่นเองนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับตัว Mountain Pack ของตัว Topo Design นะครับ ถ้าชอบและถูกใจอยากมาลองดูที่ร้านนะครับ ก็สามารถมาลองได้ที่ร้าน The Puffin House นะครับ ร้าน The Puffin House เนี่ยตั้งอยู่ที่ BTS โพธิ์นิมิตรทางออกที่หนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าอย่างวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ